เฮ้เฮ้เฮ้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่รายการ Top Zap Channel สารพัดจัดอันดับขั้นเทพ กลับมาคราวนี้ผมขอใจแฟนๆคอหนังไทยแนวสยองขวัญขนหัวลุกกันบ้างนะครับ วันนี้ผมขอเสนอ สิบ อันดับหนังผีไทยสยองสุดขีด คนไทยอยู่คู่กับความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจมานานแสนนานแล้วนะครับจนมีการทำเป็นหนังผีออกมามากมาย เมื่อเขาฉายทีไรเป็นต้องมีการสร้างรายได้ที่ถล่มทลายแทบเกือบทุกครั้งไป วันนี้เราลองมาดูซิว่าหนังผีไทยเรื่องใดที่ได้รับการกล่าวขวัญว่าสยองสุดขีด ถ้าเพื่อนๆไม่กลัว ตามผมมาสิครับ อันดับที่สิบ เด็กหอ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผู้กำกับโดยทรงยศสุขมากอนันต์ เขียนบทโดยชลดาเตียวสุวรรณ วรรณฤดีพงศิทธิศักดิ์ และทรงยศสุขมากอนันต์ เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญ ชาตรีรับบทโดยชาลีไตรรัตน์เด็กชายอายุ สิบสอง ปีที่ดันไปเห็นความลับบางอย่างของพ่อเข้าทำให้พ่อของเขาต้องตัดสินใจส่งตัวชาลีไปอยู่โรงเรียนประจำที่สายชนวิทยาที่จังหวัดชลบุรีอย่างกระทันหันโดยที่เขาไม่ได้รู้ตัวมาก่อน เมื่อเข้ามาอยู่โรงเรียนประจำเขาจึงต้องฝึกปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนใหม่ ซึ่งก็ยังเข้ากับเพื่อนกลุ่มใหญ่ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แถมยังได้พบกับประสบการณ์หลอนๆหลายอย่างจากที่นี่ และแล้ววันหนึ่ง ชาตรีก็ได้พบกับวิเชียรรับบทโดยศิรชัดเจรถาวรเพื่อนร่วมห้องที่รู้เรื่องต่างๆมากมายภายในโรงเรียน แล้วมิตรภาพระหว่างเพื่อนทั้งสองก็ก่อตัวขึ้น ก่อนที่จะพบว่าแท้ที่จริงแล้ววิเชียรไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาธรรมดา นอกจากนี้ยังมีปมปริศนาหลอนๆของครูปราณีรับบทโดยจินตราสุขพัฒน์ที่หลายๆคนในโรงเรียนต่างพากันล่ำลือถึงพฤติกรรมแปลกๆของเธอ ธีมและคอนเซปต์ของหนังออกมาในโทนดราม่าเป็นการประสานกันระหว่างเรื่องจริงของชีวิตเข้ากับเรื่องผี ซึ่งสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการหนังไทย ฉากสยองมีให้ชมหลายฉากแบบลุ้นระทึก รับประกันขนหัวลุกแน่นอน อันดับที่ เก้า บุปผาราตรี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้กำกับและผู้เขียนบทโดยยุทธเลิศ สิปภาส เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญตลกความรัก บุปผาราตรี รับบทโดยเชอร์มามุยศักดิ์ เธอเป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ พักอยู่ในห้องเล็กๆ ของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งกลางกรุง ห้อมล้อมไปด้วยคนปลิ้นปล้อนหลอกลวง เธอใช้ชีวิตจำเจตามลำพัง ไม่สุงสิงพูดจากับใคร วันหนึ่งเธอตัดสินใจคบกับเอก รับบทโดยกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ ลูกเศรษฐีเพื่อนร่วมสถาบันที่เฝ้าติดตามเธอมานานกว่าหนึ่งเดือนเต็ม กระทั่งเผลอไผลลืมตัวมีความสัมพันธ์จนตั้งท้อง ก่อนที่จะไปทำแท้งและตกเลือดตายภายในห้องพักในวันที่เอกต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ หลังจากนั้นเป็นต้นมาจึงเกิดเหตุการณ์เรื่องราวเฮี้ยนๆขึ้นในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ จนเจสซี่รับบทโดยสิริสินสิริพรสมาธิกุล เจ้าของอพาร์ตเมนต์ต้องระดมบรรดาหมอผีมากมายมาปราบ หนังเรื่องนี้เป็นการสะท้อนปัญหาสังคม มีทั้งความน่ากลัวสยองขวัญ แถมมีฉากตลกฮากลิ้งให้หยุดพักหายใจกันอีกด้วย อันดับที่ แปด ผีสามบาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผู้กำกับโดยพิสุทธิ์แพร่แสงเอี่ยม และออกไซแปง บทประพันธ์ มนัสจันยง ผู้เขียนบทพิสุทธิ์แพร่แสงเอี่ยม และสมภพผูกพันน้อย เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญ ถือว่าเป็นต้นแบบของหนังผีไทยที่แบ่งออกมาเป็นสามเรื่องย่อยๆ แล้วก็มัดรวมกัน ได้แก่เรื่องแรกท่อนแขนและผิวหนังของนางรำ เรื่องที่สอง น้ำมันพราย และเรื่องที่สาม จองเวร มาเริ่มที่เรื่องแรก ท่อนแขนและผิวหนังของนางรำ เรื่องราวเล่าถึงอดีต โงด รับบทโดยปราโมทแสงสอน ชายหน้าตาอัปลักษณ์คนหนึ่งแอบหลงรักพกา รับบทโดยพิมพ์สิริพิมพ์ศรี ซึ่งเป็นนางรำ แต่เมื่อพกามีชายอื่นมาติดพันจนถึงขั้นมั่นหมาย เขาจึงทำการตัดแขนเธอนำไปซ่อนไว้ในกลอง และลอกผิวหนังทำเป็นหนังกลอง แต่วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนผูกพันข้ามมาจนถึงเวลาปัจจุบันพร้อมกับกลองใบนั้น และณเวลาปัจจุบันที่กรุงเทพในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เจี๊ยบ รับบทโดยพิมพ์สิริพิมพ์ศรี หญิงสาวนักค้าและสะสมวัตถุโบราณ ได้รับกลองโบราณอายุ เจ็ดสิบ ปีใบหนึ่งมาโดยบังเอิญ สิ่งที่ตามมาด้วยก็คือความฝันอันแปลกประหลาด และเสียงร้องคร่ำครวญของผู้หญิงคนหนึ่งในยามค่ำคืน และสุดท้ายทำให้เธอได้รู้ความจริงอันเจ็บปวดที่เกิดขึ้นและเคยผูกพันกับเธอมาก่อนเมื่อเกือบ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว เรื่องที่สอง น้ำมันพราย แพน รับบทโดย ดาหวัน สิงห์วี หญิงสาววัยเบญจเพสใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและอ้างว้างในกรุงเทพ แพนกำลังแสวงหาความรักจากผู้ชาย ที่สามารถพาเธอให้หลุดพ้นออกไปจากโลกที่น่าเบื่อไปสู่วันใหม่ที่ดีกว่าของชีวิต แล้ววันหนึ่งเธอได้พบกับทางลัด เมื่อเพื่อนใหม่คนหนึ่งแนะนำให้เธอใช้น้ำมันพราย ของที่ได้มาจากการทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ เธอใช้น้ำมันพรายเพื่อทำเสน่ห์ให้ผู้ชายที่ไม่เคยสนใจเธอให้หันกลับมาหลงรักและตกเป็นทาสของเธอ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าความหายนะกำลังคลืบคลานเข้ามาหาตัวเธอเอง เรื่องสุดท้าย จองเวร กัญญา รับบทโดยกัลยณัฐศรีบุญเรือง หญิงสาวคนหนึ่งผูกคอตายที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง รูปการดูเหมือนว่าเธอจะฆ่าตัวตาย แต่นบรับบทโดยพีททองเจือ นายตำรวจหนุ่มอนาคตไกลกลับไม่เชื่อเช่นนั้น เขาเชื่อว่ามันมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ถึงแม้ผู้บังคับบัญชารับบทโดยสุชาวพงษ์วิไลจะไม่ใส่ใจ นบจึงสืบหาประวัติของเธอ แล้วก็เริ่มได้รู้เรื่องราวชีวิตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของเธอ และนบเองก็รู้สึกได้ว่าวิญญาณของกัญญายังวนเวียนอยู่รอบๆตัวเขา เพื่อชี้ทางและพยายามบอกอะไรบางอย่างแก่เขา เพื่อแกะปมปริศนาการตายของเธอ ก่อนที่นบจะได้พบกับความจริงที่เขาคาดไม่ถึงในท้ายที่สุด อันดับที่เจ็ด ผีช่องแอร์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้กำกับโดยทิวาเมยไทยสงฆ์ ผู้เขียนบทปฏิมากรแก้วทองมาก ทิวาเมยไทยสงฆ์ รุจิราพรหานชัยนะ เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญและมีที่มาจากเรื่องเล่าสยองขวัญในรายการวิทยุ The Shock เอฟ เอ็ม กับเหตุการณ์ที่กลุ่มนักดนตรีวัยรุ่นประกอบด้วย พิมพ์ รับบทโดย ลินินา พุทธิธาน นักร้องนำ และเพื่อนร่วมวงดนตรีอีกห้าคนได้เดินทางมาเล่นดนตรีและเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเหลือห้องพักอยู่เพียงห้องเดียวเท่านั้น คือห้อง สี่ศูนย์เก้า ซึ่งเป็นห้องที่แสงดาว หญิงขายบริการเบอร์หนึ่งของโรงแรมถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมสยดสยอง โดยการตัดคอและนำเอาหัวของแสงดาวมาทิ้งไว้ในช่องแอร์ เมื่อเพื่อนในวงคนหนึ่งได้พบกับสิ่งผิดปกติในช่องแอร์ด้วยความไม่คาดคิด จึงทำให้เกิดเรื่องราวสยองตามมา โดยมีการตายเกิดขึ้นในลักษณะแปลกๆของสมาชิกในวงทีละคน แล้วจะมีใครรอดเหลือหรือไม่ ต้องคอยไปติดตามชมกันนะครับ อันดับที่หก สี่แพร่ง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ห้าสิบเอ็ด ผู้กำกับโดย ยงยุทธทองกองทุน ปวีณภูริจิตปัญญา ภาคภูมิวงภูมิ บรรจงปิสันธนกุล ผู้เขียนบท ยงยุทธทองกองทุน ปวีณภูริจิตปัญญา ภาคภูมิวงภูมิ บรรจงปิสันธนกุล เอกสิทธิ์ไทยรัฐ เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญ และแบ่งทำเป็นหนังย่อยๆ สี่เรื่องรวมกันประกอบไปด้วย เรื่องที่หนึ่ง เหงา เรื่องที่สอง ยันสั่งตาย เรื่องที่สาม คนกลาง และเรื่องที่สี่ เที่ยวบินสองสองสี่ มากันที่เรื่องแรกที่ชื่อเรื่องเหงาก่อนนะครับ ผู้กำกับโดยยงยุทธทองกองทุน ปิ่นรับบทโดยมณีรัตน์คำอ้วน สาวออฟฟิศที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนขาหัก และสุดท้ายเธอต้องตกงาน เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งกับมุกเพื่อนของเธอ แต่มุกได้ไปเที่ยวเชียงใหม่กับแฟนทำให้เธอเหงามาก และเรื่องราวสยองขวัญกดดันอึดอัดก็เริ่มต้นขึ้นจาก เอส เอ็ม เอส ปริศนาที่ส่งเข้ามาในมือถือของเธอ เรื่องที่สอง ยันสั่งตาย ผู้กำกับโดยปวีณภูริจิตปัญญา นักแสดงหลักๆ พิงค์ รับบทโดยอภิญญาสกุลเจริญ เดี่ยว รับบทโดยวิทยวัฒน์สิงห์ลำพอง เป็นกลุ่มนักเรียนอันธพาลที่ไปรังแกลูกของหมอผี จนสุดท้ายลูกหมอผีต้องกลับมาแก้แค้นด้วยวิธีการเล่นของ คอยตามเก็บแก๊งนักเรียนอันธพาลกลุ่มนี้ไปทีละคนด้วยวิธีสุดสยอง การดำเนินเรื่องรวดเร็ว และเต็มไปด้วยฉากที่รุนแรง ถูกใจคนชอบแนวเลือดสาดเลยล่ะครับ เรื่องที่สาม คนกลาง ผู้กำกับโดยบรรจงปิสันธนกุล เป็นเรื่องของวัยรุ่นสี่คนออกไปล่องแก่งกลางป่าแห่งหนึ่ง นักแสดงหลักมี ชิน รับบทโดยอรรถรุธคงราศี เต๋อ รับบทโดยณัฐพงษ์ชาติพงศ์ เผือก รับบทโดยพงศธรจงวิราช และเอ รับบทโดยกันตพัฒน์ศรีดา เรื่องนี้ก็ทำออกมาได้สยองและตลกในเวลาเดียวกัน ซึ่งครั้นจะตลกก็ฮาสุดฤทธิ์ แต่พอคิดจะสยองขึ้นมาก็กลับขนหัวลุกได้ดีเลยครับ และตอนจบหักมุมซักคนดูหงายคว่ำกันเลยทีเดียว และปิดท้ายด้วยเรื่องเที่ยวบินสองสองสี่ ผู้กำกับโดยภาคภูมิวงภูมิ พิมพ์ รับบทโดยเชอร์มานบุญยศักดิ์ แอร์โฮสเตสสาวที่ต้องมาทำงานแทนรุ่นพี่ โดยเที่ยวบินนี้เป็น flight พิเศษของเจ้าหญิงโซเฟีย รับบทโดยนาดา เลเซนแกน และพิมพ์ต้องเดินทางไปคนเดียวเนื่องจากเพื่อนของเธอไปงานศพน้องชาย เริ่มเริ่มเป็นการปูถึงที่มาของความขัดแย้งระหว่างพิมพ์และเจ้าหญิง และช่วงครึ่งหลังหนังใส่ความเสียวสันหลังสยอง จนกระทั่งตอนจบของหนังทำได้หลอนสุดๆเลยครับ อันดับที่ห้า นางนาค ปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง ผู้กำกับโดยนนทรีนิมิบุตร ผู้เขียนบทวิสิตศาสนาเที่ยง เรื่องนี้เป็นหนังสยองที่มีเค้าโครงเรื่องมาจากแม่นาคพระโขนง แต่ทว่าครั้งนี้ได้เปลี่ยนรายละเอียดต่างๆที่คุ้นเคยให้สมจริงมากขึ้น ในช่วงรัชกาลที่สี่ เกิดสุริยคราสขึ้น ผู้คนแตกตื่น เหมือนกับเป็นเหตุบอกลางร้ายที่จะเกิดขึ้น มาก รับบทโดยวินัยไกรบุตร ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารรบที่ชายแดน ปล่อยให้เมียสาวที่กำลังท้องแก่ ชื่อนาค รับบทโดย อินทิราเจริญปุระ อยู่คนเดียวและยังต้องทำนาคนเดียวในขณะที่ท้องแก่ใกล้คลอด ในที่สุดนาคได้เสียชีวิตพร้อมลูกขณะคลอด แต่วิญญาณของนางยังคงไม่ไปไหน วนเวียนอยู่บริเวณบ้าน และรอคอยการกลับมาของผัวรัก จึงเป็นที่มาของความเฮี้ยนในหมู่บ้านนั้น หนังมีฉากดราม่าชวนซึ้ง เศร้า และสยองครบครัน เรื่องนี้ดังมากไปถึงประเทศญี่ปุ่น และผู้กำกับได้เข้าชิงโตเกียวอินเตอร์เนชั่นแนล Film เฟส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกด้วย อันดับที่สี่ โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้กำกับโดยโสพลศักดาพิสิทธิ์ ผู้เขียนบทโสพลศักดาพิสิทธิ์ และก้องเกียรติโขมสิริ เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญ เป็นเรื่องราวของเชน รับบทโดยฉันทวิทย์ธนเสวี พนักงานฉายหนังรุ่นน้องตัดสินใจร่วมมือกับยอด หัวหน้าห้องฉายแอบซุมหนังผีเรื่องวิญญาณอาฆาต หลังจากที่เชนได้ดูหนังเรื่องนี้ก็มีเหตุการณ์สยองขวัญต่างๆเกิดขึ้นกับเชน จนกระทั่งส้มพนักงานเดินตั๋วที่เป็นแฟนเก่าของเชน เค้นจึงได้รู้ความจริง ส้มบอกกับเชนว่าหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเหตุการณ์จริงในอดีต ทั้งคู่จึงตัดสินใจช่วยกันค้นหาคำตอบปริศนาจากการตายของยอดว่าเกิดจากอะไรกันแน่ อารมณ์ของหนังเรื่องนี้จะได้สัมผัสความหลอนและน่ากลัวในเวลาเดียวกันครับ อันดับที่สาม ลัดดาแลนด์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้กำกับโดย โสพลศักดาพิสิทธิ์ ผู้เขียนบท โสพลศักดาพิสิทธิ์ และโสภณาชาววิวัฒน์กุล เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญ บทของเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งขึ้นใหม่ทั้งหมด มีเพียงชื่อหมู่บ้านเท่านั้นที่ยืมมาจากเรื่องราวสยองขวัญแห่งเมืองเชียงใหม่ ที่รับบทโดยสหรัฐสังคปรีชา ชายวัยกลางคนไม่มีปัญญาซื้อบ้าน ได้เช่าอพาร์ตเมนต์เป็นที่อยู่ ทำให้เขารู้สึกผิดต่อทุกคนในครอบครัว คือป่านภรรยา รับบทโดยปิยธิดาวรมุกสิก แนน ลูกสาววัยรุ่น รับบทโดยสุทัศตาอุดมศิลป์ และนัทลูกชายวัยห้าขวบ รับบทโดยอธิพิษชุติวัฒน์ขจรชัย ต่อมาทีได้รับข้อเสนอให้มีตำแหน่งสูงขึ้นที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยเงินเดือนที่มากขึ้น เขาจึงตัดสินใจซื้อบ้านที่หมู่บ้านลัดดาแลนด์ โดยไม่ฟังคำทักท้วงของทุกคนในครอบครัว เพราะเขาเชื่อว่าครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้นเมื่อได้มาอยู่บ้านหลังนี้ และในค่ำคืนหนึ่ง มีเด็กรับใช้ชาวพม่าของบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ ซึ่งต่อมาบ้านทุกหลังในหมู่บ้านก็ได้เกิดเรื่องราวสยองขวัญตามมาอีกมากมาย เรื่องนี้นอกจากมีเนื้อหาดราม่าเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวโดนใจพ่อบ้านจนน้ำตาซึมแล้ว ยังป้อนความสยองให้ขนหัวตั้งได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว อันดับที่สอง เป็นชู้กับผี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผู้กำกับโดยวิสิตศาสนเที่ยง ผู้เขียนบทก้องเกียรติโขมสิริ เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญ นวลจันทร์ รับบทโดยสินพันธ์วัฒนจินดา หญิงสาวท้องแก่จากชนบทเมืองชลบุรีได้เข้ามาตามหาสามีที่หายไปในพระนคร เธอได้เข้ามาพักอาศัยในคฤหาสน์ของแม่ม่าย ชื่อว่ารันจวน รับบทโดยสุพรทิพย์ช่วงรังสี นอกจากเธอแล้ว ผู้คนอื่นๆในคฤหาสน์หลังนี้ยังมีท่าทางแปลกๆ และในไม่ช้า นวลจันทร์ก็ค้นพบว่าในคฤหาสน์แห่งนี้มีเรื่องราวอันน่ากลัวซุกซ่อนอยู่ เรื่องนี้ว่าด้วยประเด็นของการยึดติดอยู่ในความรัก ผสมกับความสยองขวัญสไตล์ไทยๆได้อย่างลงตัวครับ และอันดับที่หนึ่งได้แก่ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้กำกับโดยบรรจงปิสันธนกุล และภาคภูมิวงภูมิ ผู้เขียนบทบรรจงปิสันธนกุล และโสพลศักดาพิสิทธิ์ เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญ ทัน รับบทโดย อนันดาเอเวอริงแฮม ช่างภาพหนุ่มกับเจน รับบทโดยณัฐฐาวิรนุชทองมี แฟนสาวของเขาทั้งคู่ขับรถชนหญิงสาวคนหนึ่งอย่างแรง แล้วตัดสินใจขับหนีไป ต่อมาทั้งคู่พบกับเหตุการณ์ประหลาด เมื่อภาพที่ทันถ่ายติดแสงเงาประหลาด และบางภาพมีเงาคล้ายใบหน้าของผู้หญิงติดมาในรูปด้วย เขาจึงเริ่มค้นหาความจริงว่าเธอคนนั้นเป็นใคร ภาพรวมของหนังเรื่องนี้บอกได้เลยว่า ทุกอย่างทั้งตัวละคร ฉากต่างๆ ดนตรีประกอบทำออกมาได้อย่างน่าขนลุกสุดๆ ดูแล้วจะติดตราตรึงใจกับคนที่ชอบหนังผีไปอีกนานเลยล่ะครับ แล้วกลับมาพบกับการจัดอันดับเรื่องเด็ดๆที่น่าสนใจ คราวหน้าจะมีเรื่องอะไรโปรดติดตามชมใน Channel Top Zap แล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเจ๋งๆที่นี่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทำมาใหม่อะ